โอลิมปิกเกมกำลังจะมาแล้ว
ครับ
คุณรีที่
วันที่ห้า
อ่า
บราซิล
สิงหา
ห้า
ฮะ
โอ้ยช่วงนี้เลขห้าเยอะนะ
สิงหา
โอ้ห้าเยอะเลย
ห้าคนสมัครห้า
สิงหา
เออ
โอ้แล้วบิน
แล้วก็ปีเนี่ยก็เป็นปีสองพันสิบห้าอีก
เออสิบหกครับสิบหก
ผมผมก็ยิ่งงงๆอยู่
ไม่
ปี
บินก็งงเลยครับ
ปีที่แล้วไง
มันมือเขาตอบเป็นปัจจัยมันต้องใช่แน่ใช่ไหม
ปีที่แล้ว
อ๋อครับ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 
ก็ปีเนี่ยปีสองพันสิบห้าปีที่แล้ว
ปีนี้มัน เออโอลิมปิกมันต้องลงด้วยเลขคู่นี่หว่า
เราต้องมี เธอสองคนเนี่ยต้องมีสมาธิในการ
เ
ครับ
ฟังหน่อยสิ
ออใช่ใช่ใช่
อืมครับครับ
ฟังพูด
ใช่ใช่
ครับครับ
ยังไม่ทันจบเลยเนี่ยใช่ไหม
อืม
อ่ะ
พลตรี
อืม
อ่ะ
จารึกอารีราชการัน
ครับ
คุณคุณบิ๊กจาครับท่าน
ฮะ ว่าไงฮะ
เป็นพลตรีจารึกเป็นประธานคณะกรรมการคัดเลือกนะ
ฮะ
ฮะ
ก็ประชุมที่บ้านอัมพวัน
อืม
นะครับเพราะว่า
แกคงไม่ไปประชุมที่อื่นแล้วฮะเพราะที่
เอา
วันนั้นวันนั้นมีมีนักข่าวเขียน
ทำงานแกอยู่ที่นั่น ฮะ
มาประชุมที่บ้านอัมพวา
แล้วโอ้โหครับ
ไม่ไปสมุทรสาครสมุทรสงครามเลย
นักข่าวเขา
เหรอ
ขับไปกันดูด้วยกันเป็นแถวเลย
เหรอ
เชิญ
มันซื่ออย่างงี้พี่
เชิญทำข่าวการประชุมที่บ้าน
อืม
โอ้
อัมพวาครับ
ครับ
โหแล้วไปหาไปหาที่บ้านสี่เสา
แก อืม
ตอนนั้นเนี่ยพานักมวยเข้าหาป๋าเปรมบ้านสี่เสาขับรถวนอยู่แถวๆนั้นหาไม่เจอ
ทำไมครับ อ้าว
เฮ้ยอยู่ไหนวะ
มีกี่เสาวะเนี่ย
บ้านเนี่ยมันต้องมีสี่เสาอยู่แล้ว
เป็นนักข่าวใหม่ๆ
เออ
ไม่ยอมเข้าไป
อยู่ตรงไหนวะเนี่ยโอ้โห
อ้าว
อืม
ทำไมซื่ออย่างงี้
เล่นป่าเลยเล่นป่าเลยบ้านป่า
เหรอ ไม่ใช่ตอนเป็นนักข่าวใหม่ๆ
ตอนเป็นนัก
อ๋
ไม่รู้อ่ะเออ
ข่าวเป็นไงฮะรายละเอียดเพราะว่าไอ้นี่มันไม่เขียนอะไร
อครับครับครับ อ้าว
อะไร
ไอ้เป็นมันไหวไหมเนี่ย
ก็สรุปแล้วเนี่ยพลตรีจารึกถามกลางที่ประชุมเลย
ทำไมฮะ เออเออเออ ฮะ
มีอะไรไหม
มีอะไรบ้างวันนี้
ว่าว่าไม่รู้เรื่องเลย
ไม่ใช่เขาหมายถึงตอนเนี้ย
ฮะ
เป็นปีที่กำลังคัดเลือกนักกีฬาเพิ่ม
อ๋อ
อ่า
เดี๋ยวจะมีวอลเลย์บอลที่ญี่ปุ่น มีฟุตบอลเตะอยู่
อืม ใช่
นะฮะแล้วก็จะมีพวกโอ้มวยสากลสมัครเล่นใช่ครับ
มวยสมัครเล่น เลขสอง ฮะ
ตอนนี้ที่ได้ไปก็มีน้องนีนี่
เออ
ยิงปืน
ยิงปืนยิงเป้า
อ๋อ
เป้าบินเป้า
เป้าบิน
อ๋อ
บิน นะฮะแล้วก็มี
ยกน้ำหนักแปดคนชายสี่หญิงสี่บวกอีกหนึ่ง
โอ้โห
อืม
แต่มวยนี่ได้น้อยนะมวยได้คนเดียว
รออยู่ มวยหนึ่ง
สรุปแล้วเนี่ย
อืม
เดี๋ยวมวยต้องได้เพิ่มแน่เพราะว่ามีนานี่เขาจะไปคัดที่จีนแล้วมีนักข่าว
อืม
มาสายไหนไม่ทราบ
อืม
ใครฮะ
สงสัย
โจโจ้เหรอ
โอ้โหอย่าไปเอ่ยนามสิ
อ๋อ
ไอ้ต้นกลมชั้นลึกมาคนหนึ่งเซอร์ไพรส์เลยนะ
มาเออเออ
คนนี้เซอร์ไพรส์กว่าครับ
นี่เซอร์ไพรส์กว่าอีกเหรอ
โอ้มาได้ไง
ต้นคมชั้นลึกนะ มวยนี่นะ
จ่าบงจ่าเบสนี่ด่าเละเลย
คิวบาเนี่ยนะเขายอมอยู่แล้วไปเขียนไปเขียนมานะให้สมาคมเสียอีก
โอ้เขียนอ่านงงเลยบอกนักมวยทำท่าจะไม่ได้ต่อยแน่เพราะปวดท้อง
เออ เมื่อวาน เมื่อวานเขียนว่าคิวบาจะยอมพออีกวันหนึ่งเขียนคิวบาไม่ยอมแล้ว
เออ
อืม
จริงๆคิวบาจะต่อยอะไร
เออแต่ปวดท้องนะ
เออ
ปวดท้อง
หลังจากที่คุยกันเรียบร้อยแล้ว
ปวดหัวมากเลยแต่ว่า
เลยปวดท้อง
มวยสมัครเล่นมีแน่ๆเลขสอง
ได
อืม
เพราะว่ามัน้เป็นตามครรลองอยู่แล้ว
โอ้มันต้องได้อยู่แล้วล่ะครับ
พอเลขแรกมันก็ตัวดีๆเนี่ยมันก็ได้บ้างแล้วมันจะมีพวกมวยสากล
อ่า
เออ
อาชีพ
อ๋อ
เออ
ของทางไอบ้าเขาอยู่เขามีโควต้าตรงนี้อยู่
อ่า อ๋อ
อ๋อ
ก็บางทีได้ได้ได้ไปอย่างคิวบาที่เราที่เราได้โควต้าจากคิวบาเนี่ย
อืมอืมอืม อันนั้นได้อันได้ได้ที่เวิร์มาแล้วเนี่ย
เออนะเขาเป็นมวยสากลอาชีพเขาได้ไปแล้ว
ใช่ใช่ใช่อืม
แล้วที่สำคัญประธานคัดเลือกคุณสมชาย
ใครฮะ
มีสวัสดิ์
สายลม
<laughs> ภูลสวัสดิ์สิเอ๊ะต้องมีสวัสดิ์อดีตนายกรัฐมนตรี
ภูลสวัสดิ์ อ่ะ
ท่านนี่นะ
ทำไมฮะ
แม่กับพวกเรานี่ไม่รู้จักนะ
อืม
ไปรู้จักเนี่ย
เอาอีกแล้ว
จอจอเงี้ย
จอจอ
รอพอเงี้ย
วอ
ฮะ
เหรออืม
เออ วอเงี้ย
อืม ทั้งทั้งที่จอจอเนี่ยด่าสมาคมมาตลอดเลย
เอาอีกแล้ว
นี่เลอพบไปประชุมคัดเลือกตัวเสนอเลย
เอาอย่า อย่าพูดชื่อจริงก็สิ
เขาเขาตอนนั้นแคนดิเดตแย่งกับบิ๊กจ๊ะ
อ่ะ
นะฮะ
อืม
บิ๊กจ้าสาธิตกีกุล
ใช่บ้าเลยบิ๊กจ๊ะ
เหรอโอ้สาธิตนะโอ้
บิ๊กจ๊ะเนี่ยท่านเป็นผู้จัดการของเทควันโด
ท่านเป็นรองท่านเป็นรองผู้ว่าการกีฬาคนก่อน
อ๋อ ใช่สมคิด
อ่า
สมคิดปิ่น
ปิ่นทอง
ทอง
ทองอืม้
โอ ขึ้นขึ้นสไลด์วิดิชั่นเนี่ย
อืม
ไปเป็นผู้จัดการเนี่ยไม่รู้กี่รายการประสบความสำเร็จไปโอลิมปิกเกมเนี่ยนะฮะ
เพียบ อืมอืม
ส่วนคุณสมชายพูลสวัสดิ์นะเพิ่งรายการเดียว
โอ้
นะฮะ
ปรากฏว่า
ที่กาตาร์
ปรากฏว่าคุณสมชายไม่ได้ดิ
เขาก็เสนอกันหมดแต่ว่าเลยพบชูมือค้านเลย
เหรอ
ผมเนี่ยอยากเอาความแปลกใหม่คุณสมชายพูลสวัสดิ์
อืม อืม
ผมไม่เคยรู้จักเขาเลยนี่คือความสัตย์จริง
เหรอ
คนก็นั่นดี
เหรอ
ว่า
ว่า
ไม่กล้าค้านเนี่ย
โอ้
ไม่เกี่ยวผมนะ
แต่ว่าเขาดูคลิปไง
เหรอ
เอ้านั่งร่วมกวนกับเขาอยู่
อันนี้ไม่เกี่ยวผมนะปี
เอาเลยเอาเลย
เอา <laughs> ไม่รู้นะ
ไม่เกี่ยวแล้ว
คือข้อมูลนี่มาจากสมชายสายลมนะ
มันบ้าแล้วก็เป็นคนพิจารณารายการ T-Sport ด้วยนะเออไม่เกี่ยวผมนะครับหัวหน้าครับไม่เกี่ยวครับ
เอา อย่ามันเป็นเรื่องจริงแฉไหม
ครับ ไม่รู้ครับผม
เอาคลิปออก
แฉลง
จะไปหลบทำไมล่ะ
หลบได้ไหม
รายการเราไม่ต้องกลัวหรอก
เหรอ
เหรอ
เพราะว่าห้าทุ่มไม่มีใครดู
เฮ้ย
อ๋อจะบ้า
มี
คนไปพูดพูดอย่างก็ไม่ขำกับเรานะ
เออ
คนเวลาไปเล่ามันไม่เล่าขำแบบเรานะ
เออเล่า
เออไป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 
เล่าซีเรียส
โหด
ผ่านไปแล้วผ่านไปแล้ว
อ่ะ เขาไม่ขำด้วยนะ
ลักษิกาขำๆไป
พี่แรง
ครับ
นี่ขำแน่
บูชาด
บูชา
ที่หลังก็ว่าว่าอยู่ที่เอาอีกแล้ว
อะไรล่ะ
เรื่องนี้
ลักษิกาขำๆดีกว่า
เรียบร้อย <coughs> ออกมาจนได้เว้ย
มาอีกแล้ว
อ้าวเป็นไง
เป็นไง
มือหนึ่งของไทยและหนึ่งหกเจ็ดของโลก
เป็นไง เออเป็นไงเป็นไง
อ่านะครับ แกเนี่ยนะครับตอนเนี้ยตั้งแต่เอเชียนเกมแล้ว
อืม
แกนอนแบบฝันแล้วแบบว่าเหมือนกับผวา เพราะมีคนตะโกนเรียกตลอดเลย
อ๋อ อ๋อ
ลักข้างหน้า ลักข้างหลังลักขวา
ละ
เออแกนอน
ลักซ้าย
แซมมี่แซมมี่เรียกทั้งคืน
เหรอ มี รักวิ่งดิ
เหรอ
เออ
แกเนี่ยจับฉลากไปเจอกับอเล็กซ่า
อืม
กัดนะครับ
เอา
อืม
เหรอฮะ
เหรอ
เอ้ยมีมือสูสีด้วยเหรอ
ทำไม
มือ
นะครับเป็นมือหนึ่งสี่สาม
โอ้ยก็
อ๋อ
ของโลก
ใกล้เคียง
มือมือ
อ่
กันนะถูกแล้ว
ใกล้เคียง
า
นะ
กัน
จากอเมริกาน้องกัดชื่อกัด
นะ อ๋อถึงกลับ
น้องกัดนะ
อ่านะฮะ
อ่ะ
ก็เป็น
เดี๋ยวรอเชียร์ วันที่สิบแปดใช่ไหม
คือ เออเป็นแกรนด์สแลมแรกของปีเลยใช่ไหม
ครับผม
อ่าอ้าวเรียบร้อยไป
อืม ครับ
แล้วก็เรื่องโมริยาเอริยาจุฑานุกาลนี่ก็สนับสนุนต่อไปโดย
รัก อืม
เอส ซี จี ใช่ไหม
ครับผม
อ๋อ
นี่จะไปโอลิมปิกเกมด้วยนะ
เอสซีจี เมืองทองใช่ไหมสนับสนุน
ไม่บ้าเลย เอส ซี จี ปูนเขาละ
อ๋อเหรอฮะ
มี
นะฮะ
อืม
ปีนี้นักกอล์ฟ
นะ
เข้าเยอะมากนะครับในในโอลิมปิกเราเนี่ย
ของเราน่าจะมีสักสี่คน
มีพี่ธงชัย
พี่ธงชัย
ครับ
อ่า
พี่ธงชัยหนึ่งแล้ว
เนี่ย มีผู้หญิงด้วยแล้วก็
แล้วก็มีน้องเมย์เนี่ยแล้วก็น้อง
อ่า พรอนงค์
แหวน แหวนนี่น่าจะได้
พรอนงค์
อืม ได้ได้
แล้วก็เอริ
แล้วก็
ได้
ยา
เอริยาจุฑานุกาล
ได้ได้ โอ้โหลุ้นได้
นะฮะ
แล้วก็
เลยนะจากคุณธงชัยนี่ปีนี้ฟอร์มดีด้วย
ใช่
อืม
อืม
นะฮะของเราเนี่ย
มีคุณ
ไม่ต้องมากหรอก
เออ
แค่โฮอินวันสักสี่หลุม
เหรอ
ที่เหลือออก double bogey หมดเลย
ที่เหลือตกน้ำก็มา
ตกน้ำไม่กลัวครับดอกไกลฮะ
<laughs> บ้าแล้วเออ ดอกไกล
อืม
สนามไม่แน่เพราะว่าต่างคนต่างไม่เคยตีสนามเพิ่ง
ฮะ เออ
เออ
สร้างขึ้นมาใหม่
เหรอ
ใช่
อืม
คือเจ้าภาพก็ไม่ได้เปรียบเรานะ
นะ
ใช่เพราะว่าเพิ่งเสร็จเมื่อวาน
ครับ อ้าว
<laughs> จริงๆเพิ่งเสร็จแบบร้อยเปอร์เซ็นต์ก่อนสนามอื่นสนามสนามกอล์ฟที่นั่น
อ่า อืมเดี๋ยวคุณธงชัยเนี่ย
ครับ
น่าจะไปซ้อม
อืม
เขาบอกว่าเดี๋ยวว่างเมื่อไหร่เนี่ยเขาจะไป
อืม โอ้
อ้าว
บราซิลเนี่ย
ได้ได้ได้
โอ้โห
คือคือคือธงชัยเนี่ยเขาจะมีทัวร์
แม่ถ้าเหรียญทองนะ
ทัวร์ไปทั่วโลกอยู่แล้ว
ครับ
เออ
ถ้ามีทัวร์ที่ไหนเนี่ยอยู่ใกล้บราซิลเนี่ยคุณธงชัยก็อาจจะแวบไปนิดนึง
อืม
อ
อ๋อ
ื ม
รอสักสามสิบหกหลุม
หลุม
อ่า
ลอง
อ๋อ
ฝึกไปสักสองวันนะ
ดู
ดี
ครับ
เพื่อความคุ้นเคย
อ่า อ่ะ
อืม
จบกันงั้นเราเดี๋ยวเราไปดูมวยกันดีกว่า
ครับผม
ครับ
สองสไตล์
รู้ยังใครฮะ
รู้แล้ว
ยังหาอยู่ฮะ
มันยุคใหม่แล้วเออ
อ๋อละละครับ
ใครเอ่ยช่วง
ช่วงเอ่อ boxing action
Action Boxing
สิ่งครับผม